มาครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพาไปดูคีย์ลัดของ Ableton Live นะครับ อันนั้นจะเป็นพื้นฐานนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ Advanced ขึ้นมานะครับ มันทำให้เราได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ช่วยได้มากจริงๆนะครับ ไปดูกันว่ามีปุ่มอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมปุ่มหนึ่งที่ผมลืมเมื่อคลิปที่แล้วมาด้วยนะครับ ปุ่มแรกครับ Ctrl T อันนี้คือลืมใส่คลิปที่แล้วนะครับ เป็นปุ่ม Insert Audio Track นะครับ ก็คือเราไม่ต้องมาคลิกขวาแล้วก็ Insert ตรงนี้นะครับ เราสามารถกด Ctrl T ได้เลยนะครับ Audio Track มันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ ปุ่มต่อมาครับก็คือ Control บวก Shift แล้วก็บวกตัว T นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ Insert MIDI Track นะครับ มันก็จะได้ MIDI Track ขึ้นมา ถ้าเรากด Control แล้วก็ T เราจะได้เป็น Audio Track ขึ้นมา อันนี้ก็จะรวดเร็วนะครับ เวลาเราจะอัดเพลง อัดคีย์บอร์ด อัดอะไรพวกเนี้ย พอเราได้ MIDI Track เข้ามาครับ เราจะสร้าง MIDI Clip นะครับ อันนี้คือ MIDI Track อันนี้เราจะสร้าง MIDI Clip นะครับ เราก็ไฮไลท์เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็กด Control Shift แล้วก็ M นะครับ ปึ้งขึ้นมานะครับ มันก็จะได้ MIDI Clip ขึ้นมานะครับ ปุ่มต่อมาครับก็คือ Control Shift แล้วก็ F นะครับ ปุ่มนี้ก็คือเอาไว้ follow เวลาเราเล่น playback นะครับ บางทีอ่ะมันไม่ได้ไปแบบนี้นะ มันไม่ได้ไปตามเนาะแต่ผมจะทำให้ดู มันจะมันจะนิ่งแบบนี้ใช่ไหมนิ่ง ทีนี้เราอยากให้มัน follow follow ไปตามเขาเรียกอะไรเนี่ย ไอตัวตัวขาวๆวิ่งไปเนี่ยเส้นเส้นเนี่ยอ่าอันนี้มันไม่วิ่งเนาะ เราอยากให้มันวิ่งเราก็กด Control Shift แล้วก็ตัว F นะครับปึ๊ก มันก็จะวิ่งตามละ ถ้าเราอยากให้มันหยุดเราก็กดเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาปุ่ม insert อีกปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น insert return track นะครับ return ก็คือในชุดของข้างล่างตรงนี้นะครับผมจะเปิดมาให้ดูอ่ะปุ่ม return ตรงนี้ช่อง return เนาะ เราสามารถกด control alternate แล้วก็ตัว T นะครับ control alternate แล้วก็ตัว T นะครับ มันก็จะสร้าง return track ขึ้นมานะครับ เอาไว้ให้เราใส่ อย่างเช่นตัวนี้ผมใส่ reverb ไว้นะครับ เพื่อที่จะ return เข้าไปให้ MIDI track ตัวนี้ก็ได้นะครับ เวลาเรา return เนี่ย เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ เวลาเรา return ก็จะ return ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่งคลิปนี้เอาเป็นคีย์ลัดไปก่อน ทีนี้ก็มาสู่ปุ่มที่เป็นตัวอักษรตัวเดียวแล้วนะครับ เริ่มจากตัว B นะครับ ตัว B ก็คือ draw mode คือตัวดินสอนั่นเอง กดปุ๊บ สังเกตปุ่มข้างบนมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดไว้เพื่อที่จะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ขึ้นมา Ctrl Shift M ปึ้ง ตรงนี้มันก็จะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นดินสอ ถ้าเรากด B ออกมันก็จะเป็นเมาส์ธรรมดา เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เขียนนะครับ เขียน MIDI จึ๊บจึ๊บจึ๊บง่าย ถ้าเราใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะถนัดเป็น cursor แบบนี้มากกว่า แบบนี้ก็ได้นะครับ มันเขียนแบบปืดปืดปืดดี <laughs> มันเขียนแบบไหลดีนะครับ ลบก็ลบได้เลยนะครับ ก็ลากทับไปเลย เนี่ย มันลากได้เลย มันก็สะดวกดี แต่ผมใช้วิธีการอย่างเงี้ยแล้วเวลาไม่เอาก็ double click ทิ้งไป ถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ตัว M นะครับ ตัว M ไว้ทำอะไร ก็คือเปิด MIDI ครับ สังเกตมุมบนขวาเหมือนเดิมครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ เวลาเราเล่นคีย์บอร์ดที่ต่อ MIDI ข้างนอกเข้ามา มันจะสามารถเล่นได้เลยนะครับ ปุ่มต่อมาครับก็คือตัว A ปุ่ม A เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับปุ่ม M เมื่อกี้นะครับ ก็คือถ้าเราเปิด M อยู่แบบนี้ ถ้าเราเปิดอยู่มันจะไม่สามารถกด A ได้นะครับ A คืออะไร A ก็คือ Automation นะครับ เราต้องปิด M ก่อนนะครับ ปิด MIDI key ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็มาเปิด A ครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา สังเกตได้จากสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนรูปโซ่หรือรูปอะไรสักอย่างตรงเนี้ยเนี่ยครับ ปิดเปิดปิดเปิด เอาไว้ทำอะไรคลิปหน้าครับ <laughs> ทีนี้เราก็จะมาถึงตัว K นะครับ ก็คือเอาไว้ปิดเปิด highlight scale นะครับ มาดูที่มุมด้านล่างซ้ายนะครับ มันจะมีสเกลตรงนี้ใช่ไหม เวลาเราคลิกปุ๊บ มันก็จะมีเส้นเหลืองๆใช่ไหมของผมอ่ะ มันก็จะอิงตามสีของ track นะครับ ตรงนี้ ตรงเส้นเนี่ย ตรงเส้นเนี่ยมันจะอิงตามสี track นะ ถ้าเรา insert MIDI clip ตรงนี้ไป มันก็จะเป็นสีตาม track อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ สีตรงนี้ก็เหมือนตัว A เลยนะครับ เราต้องปิด MIDI key ก่อนนะครับ ปิดปุ๊บ ถึงจะกดตัว K ได้เนาะ นี่ประมาณนี้ ปุ่มตัว M เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเปิดปิดโหมดสำหรับใช้คีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดคอมเนี่ยในการเล่นเปียโนกับคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ด MIDI ข้างนอกนะครับ เข้าใจหรือเปล่า ปุ่มต่อไปครับเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์นึงก็คือการ deactive clip นะครับ ก็คือว่าเราจะสามารถปิดเปิดคลิปนี้ได้ สมมุติว่าเรามีเสียงเนาะ เดี๋ยวผมไปลากเสียงมาก่อนแล้วกัน มันก็จะได้เสียงนี้มาเนาะ สมมุติว่าผมอยากจะปิดตรงนี้ไม่ให้มันมีเสียง ผมก็จะกดเลขศูนย์นะครับปุ๊บ แล้วผมก็จะมาปิดตรงนี้อีกทีนึงให้มันเป็นเลขศูนย์ครับ เอาไว้ chop เวลาเราอยากให้มันเล่นแบบชึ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 บนะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับที่ใช้บ่อยๆ และใช้ประจำในตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือปุ่ม Tab นะครับ พอกดปุ๊บเราก็จะได้หน้าตรงนี้ ผมเรียกมันว่าหน้ามิกเซอร์นะครับสำหรับ Ableton Live เนี่ยมันหน้าตามันแปลกๆ เพราะว่ามันเป็นเอาไว้ไลฟ์สดนะครับ มันจะมีพวกเนี้ยเนี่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 ยพวก channel พวกเนี้ยเอาไว้ทำ looping นะครับ ผมไม่ได้ศึกษาฟังก์ชันพวกนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ